อันนี้คือรถอะไรโอ้โหสวยมากเลยอะรถคันเนี้ย จะไปไหนคะวันนี้จะไปไหน ไหนรถมีน้ำมันหรือเปล่ารถมีน้ำมันหรือเปล่า อ้าวน้ำมันยังไม่เติมเลยอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่สนใจหมามาพูดเลยนะคะเล่นอย่างเดียวนะคะ โอเคหมามาไปแล้วนะ ไปเราไปเล่นบ้านบอลกันดีกว่าจัดไปนี่ตอนนี้หมามาก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาไปยื่นตรงหน้าเคาน์เตอร์ ตรงฝั่งทางนู้นนะคะเราก็ไปยื่นตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวเราก็เข้าไปเล่นกันข้างในกันเลยจัดไปเดี๋ยวไปดูตอนที่เราเข้าไปข้างในนะคะ ไป เอา
สวัสดีครับเดี๋ยวก็อยากมาเล่นบ้านบอลนะครับ ในในในอยากมาเล่นนะครับจัดไป
ไปพาพี่ๆไปเล่นบ้านบอลเลยไหนอยู่ไหนบ้านบอลอยู่ไหนชี้พี่ๆดูก่อน ไหนบ้านบอลอยู่ไหนนี่นะคะ สวนสนุกของเด็กๆนี่โอ้โหไปไหนดีขับรถไปไหน ไปไปจ่ายตังค์กันก่อนไป จ่ายตังค์ก่อนจับมือนี่จ่ายตังค์นี่ มาเดี๋ยวเราก็มาจะจ่ายตังค์กันตรงนี้ก่อนนะคะถึงจะเข้าข้างในได้ทุกคนนะไปเดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยเนี่ยอันนี้ทำอะไรคะลูก อันนี้ทำอะไรคะ อ๋อเปิดแก๊สก่อนเปิดแก๊สก่อน เอาเปิดแก๊สก่อนเลย เปิดแก๊สก่อนเปิดแก๊สยังไง โอ้โห <laughs> อ่ะเปิดแก๊สก่อนสิไม่เปิดอ๋อเปิดแก๊สก่อนเปิดแก๊สยัง เอาเปิดเออเปิดแก๊สเอาผัดเลยผัดผัดผัด เออผัดให้มาม่ากินหน่อยมาม่าหิวมากเลยตอนนี้เนี่ย อ้าวทำไมหล่นแล้ว โอ้โหล้มแล้วไปเลยไม่ขึ้นอันนี้เหรอ ขึ้นมา <laughs> ไปสไลเดอร์อีกแล้วนะคะหมาม่าตามไม่ทันแล้ววิ่งไวมากเลย เห็นเลยเลยมาม่ารอตรงนี้นะเอาลงมาเลยลงมาเลย อ่ะเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วกอดอกกอดอก เก่งมาก <laughs> โอ้โห นี่ขึ้นตรงนี้ก็ได้นี่เนี่ยขึ้นฝั่งนี้ก็ได้ ขึ้นได้สองฝั่งเอามาเร็ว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  นี่เรามาดูกันนะคะเดี๋ยวปังเลยก็มาแล้ว โอ้มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โหเก่งมาก อะไรอะไร โอ้ยอย่ารีบเกินสิ ไปฝั่งนู้นบ้างไป หนุนไปไกลๆบ้างไปไปไกลๆบ้างไปไกลๆบ้างหนุนไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปไกลๆบ้าง เดินไปเลยเดินไปเออ หนูไปตรงนี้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  อุ้ยทำไมน่ากลัวขนาดนี้มาเร็วมาอู้อะไรเนี่ย อู้ อู้สนุกมากเลยเลยไปเร็วไปปีนเร็ว เอาเข้าไปดิไม่ต้องกลัวไปปีนเลย
ไม่
ไหนไปเร็วอะ เอาไม่กลัวไม่กล้าเหรอ เข้าไปเลย เข้าไปเลย อ้าว นี่นี่นี่เหยียบอย่างงี้เหยียบอย่างงี้ตึง นี่เหยียบแล้วก็เหยียบไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่กล้าเดินบนนี้เหรอ <laughs> อ้าวไป กอดอกกอดอก มาม่าหาไม่เจอหายไปไหน โอ้โหโซนนี้น่าเล่นจังเลยโอ้โหกระโดดแล้ว โอ้ยโอ้ยหายไปไหนแล้วเนี่ยอ้าว อ้าวหายไปไหนแล้วใครหาปังเลยเจอบ้าง อ้าวใครหาปังเลยเจอบ้างมาม่าหาไม่เจอเลยเอ๊ะเลยอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย เลยอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเลยอยู่ไหนอะมาหาไม่เจอเลยทุกคนมีใครเห็นเลยเลยบ้างบอกมาหน่อยมีใครเห็นเลยเลยบ้างบอกมาหน่อยมาหาไม่เจอเลยเนี่ย โอ้เลยเลยหายไปไหนแล้วอะทุกคนคะอุ้ยอันนี้มืออะไรอะ อันนี้มืออะไรทุกคนมืออะไรอะอุ้ยอุ้ย ว่าตกใจจริงว่าตกใจจริงนะเนี่ย เจอแล้วค่ะทุกคนค่ะอยู่นี่นี่เอง เอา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  โอ้โหโอ้โห ไปไหนอีกไปไหนอีก โอ้โหทุกคนดูดิบอลเยอะมาก สมนั่นแหละที่เรียกว่าบ้านบอล ไปไหนอีกโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหสนุกไหมโอ้โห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  โอ้ มาไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมากเลย เนี่ยมาเดินได้ไหมว้าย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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหสไลเดอร์เล็กๆ มามาไปไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว พี่ปังก็ไม่เหนื่อยเลยเอาไหน
นี่อันนี้อันนี้อันนี้หมาฝรั่ง
อ่าหมากฝรั่ง
อันนี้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 นี่ลูกชิ้น
อ๋อลูกชิ้นโอเคแล้วก็
อันนี้ผัก
อ๋อนี่ผักแล้วก็
อันนี้อันนี้หมู
อ๋อหมูโอเคแล้วก็อันนี้
อันนี้ผัก
อ๋อผักเท่าไหร่ทั้งหมดนี้ทั้งหมดทุกจานเท่าไหร่ อ้าวไม่เอาเงินเหรอเชฟ อ้าวเชฟไม่เอาเงินเหรออ๋อเอาช้อนมาเอาป้อนหน่อยป้อนหน่อยป้อนหน่อยเชฟป้อนหน่อยป้อนลูกค้าหน่อย อืมอุ้ยเผ็ดอ่ะอุ้ยทำไมเชฟทำเผ็ดขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยน้ำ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  ลืมอยู่ไหนอันนี้ไม่ใช่น้ำอันนี้ผัก <laughs> ขอน้ำหน่อยน้ำเผ็ดมากเลย น้ำน้ำน้ำอยู่ไหนน้ำโอ้ยเผ็ดมากเลยอ่ะเผ็ดมากเลยเร็ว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  เร็วเร็วเร็วเชฟรีบทำเลยเชฟรีบทำเลย โอ้โหโหโหมีการเอากระทะ น่าจะจำที่ว่าหมอม้าทำกับข้าวให้นะทุกคนจำได้แม่นเลยว่าทำยังไงถ้าทำคือเหมือนเป๊ะ โอ้โหใส่จานทุกคนน่ารักมากเลยดูสิ อ้าวป้อนด้วยเชฟป้อนด้วยป้อนด้วย อ้าวหนีซะงั้น อืมอร่อยมาก โหนี่คืออะไรอ่ะโอ้อันนี้คือที่ใส่ไฟเหรออ๋อเป็นสีสีใช่ไหมเอาแล้วสีอะไรสีอะไรนั่นสีอะไรคะโอ้ใส่ให้ตรงสีสิลูกไหนอ๋อนั่นสีอะไรสีอะไรนี่สีอะไรคะ อ๋อสีเขียว <laughs> สีเขียวอันนี้สีอะไร เอาสีแดงนะคะอันนี้สีอะไร เอาสีเขียวอันนี้สีอะไร สีเขียวไม่มีอ่ะอันนี้ที่เลี้ยงสีทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเสียบเข้าไปตามสีนะคะแล้วสีจะออกมาแบบนี้เลยทุกคนสวยมากแต่เลยเลยเขาแบบว่าอายุยังน้อยเกินนะคะก็ยังไม่ค่อยรู้ยังจะเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ นี่สอนเท่าไหร่ก็ไม่เคยจำนะคะว่าสีไหนสีเขียวสีเหลืองสีแดงก็ยังพูดผิดทุกทีเลยนะคะ <laughs> นี่อันนี้สีอะไรลูกอันนั้นสีอะไรคะ เอาสีดำก็มานะคะทุกคน <laughs> โอเคเอาเล่นไป เอาเอาเอาเสียบเสียบตรงไหนเสียบตรงไหนโอ้โหเสียบไม่ตรงสีเลยเนี่ย อ่าอันนี้สีแดงอยู่นี่ ไหนสีแดงก็เสียบกันตรงไหนนะ สีแดงก็เสียบกันตรงไหน เออเสียบให้ตรงสีลูกเออสวยมากเลยอ่ะ เอาสีแดง เออเสียบเข้าไปเออนั่นแหละเก่งมากเลย เสียบไปให้หมด อ้าวเสียบไม่ตรงอ่ะอันนั้นสีเหลืองนี่ตรงนั้นอ่ะไปเสียบสีเหลืองทำไม เสียบผิดใช่ไหมคะเออเอาออกไปเสียบสีแดงค่ะ สีแดงไม่ใช่ค่ะสีแดงอยู่ตรงไหนสีแดงอยู่ตรงนี้ค่ะเออนั่นแหละเก่งมากเลย สีแดงลูก ใช่เออ โอเคจัดไปเก่งมากตบมือให้ตัวเองก่อนตบมือก่อนโอเค เสียบไปเสียบไป เอาไปอีกแล้วไปอีกแล้ว <laughs> มาเลยมาเลยมารออยู่ นี่นะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาฝั่งนี้นะคะเขาจะออกมาจากตรงนี้นะ นี่คอยดูนะ ไม่กลัวแล้วค่ะ ตอนนี้นะ ตอนแรกๆมานี่ยังกลัวอยู่เลย ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว เอาลงมาแล้วแล้ว โอ้โห มาแล้วทุกคน โอเค